ครับตอนนี้เราก็มาอยู่บ้าน หลังใหญ่ๆนี่นะครับนี่รั้ว ด้านข้างนี่เป็น ถนนซอยเข้าไป รั้วสแตนเลสรั้วรอบขอบชิด นี่ครับนี่สวย location บ้านข้างเคียงจะหลังใหญ่ๆเลยนะครับ ท่านที่ชอบบ้านบ่อน้ำหลังนี้แหละครับเหมาะสมกว้างขวางดี ครับมาถ่ายทำให้ดู นะครับรถเยอะแยะเข้าเข้าออกออกอยู่แถวนี้นะ ได้ที่เยอะ จอดรถได้เป็นสิบคันนะครับตรงนี้ นี่ location ข้างเคียง อากาศดี ชอบโซนบ้านบ่อน้ำก็มาหลังนี้เลยนะครับ นี่บักไง งามคักละครับนี่กว้างรั้วรอบขอบชิด นี่ ด้านข้างก็เป็นถนนนะครับ นี่เลยเง่าอาดลาด ครับ